ไหนกันคะ
มาการแสดงโชว์ปลาโลมา
มันชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
Dolphinarium
pattaya dolphinarium ค่ะ ไหนกันคะ
มาการแสดงโชว์ปลาโลมา
มันชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
Dolphinarium
pattaya dolphinarium ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะ ว่ามีการแสดงรอบไหนบ้าง
รถมารถมารถมาแล้ว
เรามาซื้อตั๋วกันนะคะ
วี ไอ พี คือหน้าสุด
วี ไอ พีนี่
อยากอยากเปียกปะล่ะ ถ้าอยากเปียกก็ วี ไอ พี
โอ้โห วี ไอ พี เจ็ดร้อยนะคะ
ถ้าดีลักห้าร้อย
ถ้าเป็นดีลักซ์ห้าร้อย ถ้าธรรมดาสี่ร้อย
วี ไอ พี ไหมถ้าอยากเปียกก็ วี ไอ พี ถ้าดีลักพี่ไม่รู้
ทำไมถึง วีไอ พี มันมีอะไรที่ต่างกัน
เขาจะนั่งหน้าสุด
จริงเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง การแสดงบ่ายสองนะคะ อ่า ใช่ เดี๋ยวเรามานั่งรอตรงนี้นะว่ามีอะไรให้เรานั่งกินหรือเปล่า จะมีไอติมไหม
ไปกินแล้วเหรอจะหิวแล้วเหรอ
<laughs> ว่าอาจจะมีไอติมก็ได้นะ เรามาคาเฟ่นะคะ เออไปนั่งรอในโลมาคาเฟ่ไหม นี่ โอ้มีไอติมด้วย นี่มีหลายลายเลยอะ
เราอยากเอา mini heart
mini heart เห รอ
mini heart สี
มานะ บ๊ายบาย ไปเลย เรากำลังจะเข้าไปชมปลาโลมาแล้วนะ ตื่นเต้นไหมคะ อ่าเขาตรวจ
สามคนครับ
ไป
ได้เวลาจะมาดูแล้วค่ะ
ได้เวลาจะมาดูปลาโลมากันแล้วนะคะ ที่ pattaya dolphinarium นะคะ
ของเราครับจำนวนจำกัด สิบสอง ที่นั่ง รอบเท่านั้น
ว้าว
เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับติดต่อ
มีหางใหญ่กับหางเล็กไหนอะคะ โอ้ย มีกี่ตัว
มีหกค่ะ
มีหกเลยเหรอ โอ้มันว่ายกันใหญ่เลยดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้า
มีห้าตัว เออแมวน้ำมันเต้นใหญ่เลยอ่ะ ว้าว
เป็นยังไงล่ะฮะลีลาการเปิดตัวพลิ้วจริงๆและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาเริ่มบททดสอบแรกกันเลยดีกว่าฮะบททดสอบแห่งความแม่นยำ
ว้าว
โอ้โหอะไรขนาดนั้นครับน้องของเราก็ยังรับได้แม่นจริงๆทุกท่านครับน้องของเราฮะเก่งมากๆขนาดนี้ฮะโชว์ที่ต่อไปคือเรื่องบอลก็ไม่แพ้ใคร
ว้าว
Good player เก่งขนาดนี้นะสโมสรไหนจะติดต่อนะครับน้องๆพร้อมลงไปเล่นกันแล้วนะครับ Step one is now how to be professional.
<laughs> มันโชว์ห่วงบนได้ด้วย
Oh my god, very nice speech.
<laughs>
ไปแล้วก็สนุกมาก ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบดูโชว์โลมา แต่ที่นี่แนะนำเลย
เออที่นี่ที่นี่ดีมากเลยนะ
ถ้า ถ้าอยากเปียกก็นั่งแถวหน้าสุด
นั่งโซนหน้านะ
ไอ้สีขาวจะเป็นโซน วี ไอ พี
ใช่
แต่แต่ถ้าอยากเห็นตรงกลางให้นั่งโซน deluxe
โซนท้ายสุดเลยดีลัก
อ่า บอกเขาว่าแถวที่เจ็ด
ดีมากวิวดีมากตรงนี้
ตำตำแหน่งที่นั่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามถือว่าดีที่สุดละ ถ้าอยากเห็นมุมกว้าง
ใช่ วันนี้เราไปกันแล้วนะคะ
ไป ครับ ไปละ
จาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย